นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะติ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม สันทิฏฐิโก อะกาลิโกเอหิปัสสิโก โอปะนะยิโกปัจจัตตังเวทิตาโพวินโยหิ ติสุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิทังจัตตาริปุริสา ยุคานิอันธาปุริสาปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทังขินายโย อัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสส ติ อากาสัทธาจะภุมมันทาเทวนาคา มหิทธิกา ปุญญังโน อนุโมทันตุ จิรัง ราคันตุสาสนัง นากาสัทธา จะภุมมันทาเทวนาคามหิธิกา ปุญญังโน อนุโมทันตุ จิรังราคันตุปา นิโน อากาสัทธา จะภุมมันทาเทว นาคามหิธิกา ปุญญังโน อนุโมทันตุ จิรัง ราคันตุโน สัทธา อากาสัทธา จะภุมมันทาเทว นาคามหิธิกา ปุญญังโน อนุโมทันตุ โส ทิงคัจ ฉันตุเทวตาคตังเค มีอนิคา สุรตา จะสันโต นา ทุรา โท สุขิตาอเว รี เท วา นุปัสสี จะสันทาภวันตัง ขอ เทพเจ้า เหล่ามนุษย์ และสัมพสัตว์ทั้งหลาย จงเป็นผู้อยู่อย่างเกษม เป็นผู้ไม่ เดือดร้อนไม่ อาดูล อยู่เป็นสุขปราศจากเวรภัย ขอท่านทั้งหลาย จงเป็นอิสระ จงเป็นผู้ได้พบ เห็นแต่สิ่งที่ ดีงาม ทุกเมื่อเทอญ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเท มิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสา มิ สุ ปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสัง โฆ สังฆัง นะมา มิ มาตา ปิตุคุณัง อะหังวันทา มิ ครู อุปัชฌาย์อาจา ริย คุณัง อะหังวันทา มิ ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอุทิศผล บุญกุศล นี้แผ่ไปให้ไพศาล ถึงบิดามารดาครูบาอาจารย์ ทั้งลูกหลานญาติมิตรสนิทกัน ทั้งคนเคยร่วมทำงานการทั้งหลาย มีส่วนได้ในกุศล ผลของฉัน ทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวัน ขอให้ท่านได้กุศล ผลบุญนี้เทอญ ก็ขอ เจริญพรขอนสีแจงมือใหม่สิมาถึง ฝูงหมู่สังโฆคุณ ทำวัดสวดมนต์ภาวนาจำจ่อย เอาเสียงน้อยๆภาวนาให้สาธุชนทั้งหลายได้รับประโยชน์ปลอดภัย จากไวรัสโควิดหายอันตรายหลายๆด้าน ให้มีความสุขเกษมสำราญเบิกบานใจทุกผู้ทุกคนด้วย เทิน มื้อนี้ได้สวดมนต์ทำวัดเช้า ภาวนานำธรรมะ บ้านๆธรรมะฝากพี่ฝากน้อง ในช่วงเช้าๆบรรยากาศเย็นๆธรรมะฝากพี่ ฝากน้องปรองดองหักแกน ยามมีความทุกข์ยากแค้นว่านเอิ้นเข้าซอยกัน ยามเกิดปัญหาภัยพิบัติหยังต่างๆให้พากัน เอาใจซอย ซอยบ่ได้ในด้านปัจจัยสี่ แล้วก็ซอยในด้านให้กำลังใจซึ่งกันและกัน ปรารถนาดีมีความหักความแพง เอาธรรมะฝาก ให้กำลังใจกันยามมื้อเช้ายามมื้อทุกข์ ยากยุ่งคุ้งคังค่าโควิดพบปัญหาชีวิต สุดโทรมช่วยหาย อันตรายหลายด้านมั่นต่ำตีนำ ให้เอาธรรมพระพุทธเจ้าเฮาได้สั่งสอน มื้อนี้ ก็จะได้นำธรรมะ ประมาณ สามสี่ ประการ ให้ท่านทั้งหลายได้รับประโยชน์ จากสี่สอ บางทีก็พูดในลักษณะสี่สอที่ ในเรื่องความแตกต่าง สอที่หนึ่งก็คือสุขภาพ พากันดูแลรักษาสุขภาพกายใจ ในช่วงวิกฤต โควิด สิบเก้า หรือโควิด crisis ก็พากันเอา ดูแลสุขภาพกาย สุขภาพใจให้แข็งแรงให้สมบูรณ์เพื่อที่จะต่อสู้กับปัญหาอุปสรรคภายนอกภายใน ให้ได้อันนี้คือสอที่หนึ่ง สอตัวที่สองที่สำคัญมากๆสำคัญต่อชีวิต ของทุกชีวิตในโลกนี้ก็คือสติสัมปชัญญะ สติคือความรู้สึกตัวระลึกได้ สัมปชัญญะคือความรู้สึกตัวทั่วพร้อมว่าขณะนี้กายเคลื่อนไหว ใจหยุดนิ่งหรือกายเคลื่อนไหวใจ เคลื่อนไหวตามอะไรต่างๆนี้ก็พากันมีสัมปชัญญะ อันนี้คือสอ ตัวที่สองสติสัมปชัญญะ mindfulness and consciousness and concentrate ก็คือทั้งสติทั้งสัมปชัญญะอยู่ด้วยกัน ก็จะทำให้เราทำอะไรไม่ผิดพลาด ทำอะไรไม่ผิดพลาด นี่ตัวที่สอง สอตัวที่สามก็คือสังคม สังคม เราก็เอาใจใส่สังคมด้วย ในเมื่อเราก็เป็นส่วนหนึ่งของสังคม เราจะวิพากษ์วิจารณ์สังคมไปในทิศทางใดก็อยู่ที่ตัวเรา แต่สำคัญก็คือสังคมจะอยู่ได้เราก็ต้องอยู่ได้ก็คือไม่เบียดเบียนตนเองแล้วก็ไม่เบียดเบียนคนอื่น อยู่ในสังคมที่ดีที่มีคุณภาพ Social Quality สังคมที่มีคุณภาพ นั่นก็ให้พากัน สามประการนี้ก็ใช้ได้แล้วถ้าหากว่าเรามีสุขภาพกายใจที่ดีมีสติสัมปชัญญะที่ โดดเด่นเป็นคุณภาพขึ้นมาแล้วก็อยู่ในสังคมที่ ร่มเย็นเป็นสุขได้นั่นก็ขอฝากขออานุภาพแห่งบุญจงเป็นผล ดลบันดาลอภิบาลคุ้มครองท่านทั้งหลายให้มีแต่ความสุขทุกเวลามีความเจริญก้าวหน้า มีความปลอดภัย ไร้โรคมีแต่ความโชคดีมีความสุข โดยทั่วกัน ทุกท่านทุกคนเจริญพรเจริญธรรมเจริญสุข